องค์ชาย ทำไมข้าถึงได้มาอดคนคนนี้ได้ องค์รัชทายาททรงดื่มหนักและไม่รู้สึกตัว เขาจึงไม่ได้ระวังตัว เจ้าจะทำอะไร ข้าจะสั่งสอนองค์รัชทายาทแทนฮ่องเต้องค์ชายทั้งสองเป็นอะไรกัน องค์รัชทายาทดูเหมือนผู้หญิงจังเลย พวกเราขอตัวก่อน องค์ชายพาองค์รัชทายาทไปแล้ว องค์ชายปกป้ององค์รัชทายาทขนาดนี้หรือว่าองค์ชายชอบองค์รัชทายาท ไม่นะ ปล่อยข้านะ องค์รัชทายาทไม่อยากมีสนมขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมกัน หรือว่าองค์รัชทายาทไม่ใช่ผู้ชาย องค์ชาย พอได้แล้ว ข้าจะต้องกลับไป ช่างเถอะ องค์รัชทายาทจะเป็นชายหรือเป็นหญิง มันเกี่ยวอะไรกับข้าล่ะ ตำหนักตะวันออก เรียกนางเข้ามา คารวะองค์รัชทายาท พวกเจ้าไปปรนนิบัติองค์ชายเถอะ เพคะ มู่หลงอยู่ เตรียมตัวรับของกำนัลจากข้าไว้ให้ดี พวกเจ้าเป็นใคร ตำหนักองค์ชาย ใครให้พวกเจ้าเข้ามา องค์รัชทายาทให้พวกหม่อมฉันมาปรนนิบัติพระองค์อาบน้ำและเข้านอนเพคะ องค์ชายทรงถอดเสื้อผ้าสิเพคะ ขี้เหร่มาก ถ้าไม่อยากตายก็ออกไปเดี๋ยวนี้ ว้าย ทำไมองค์ชายใจร้ายจังเพคะ มู่หลงซือกล้าทำแบบนี้กับข้าหรือ ฮ่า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 องค์ชายมีความสุขให้มากๆ พวกนั้นเป็นผู้หญิงสวยที่สุดมากเลย สระอาบน้ำขององค์ชาย วันนี้รู้สึกตาเสียชะมัด มู่หลงซือ เจ้าอย่าคิดว่าจะมีความสุขเลย สระอาบน้ำขององค์ชาย องค์ชาย หม่อมฉันชอบพระองค์มากเลยเพคะ รีบถอดเสื้อผ้าเถอะเพคะ ข้าตกใจหมดเลย ผู้หญิงเหล่านั้นทำให้ข้าไม่อยากจะอาบน้ำ ฮึ ต้องไปเจอองค์รัชทายาทเสียหน่อย ต้องไปขอบคุณเขาต่อหน้า ตำหนักตะวันออก มู่หลงอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า พวกเจ้าอย่าเข้ามานะ <laughs> ขอให้มีความสุขนะ ใครกัน สวัสดี องค์รัชทายาท เจ้ากล้าเข้ามาในตำหนักของข้ายามวิกาลได้อย่างไร เจ้าคิดจะลอบสังหารข้าเหรอ ถ้าข้าคิดจะฆ่าเจ้า ข้าจะปลุกเจ้าให้ตื่นทำไมล่ะ องค์รัชทายาทจับผ้าห่มไว้แน่น กลัวข้าจะมองเห็นอะไรหรือ ข้ากับเจ้าต่างเป็นผู้ชาย มีอะไรที่ดูไม่ได้กัน ก่อนนอนข้าใส่ชุดผู้ชายหรือผู้หญิง แย่แล้ว จับไม่ได้แล้ว อย่างไรซะข้าก็จะไม่ให้เขาดู งั้นข้าขอเปิดผ้าห่มเจ้าดูหน่อยสิ ข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าองค์ชายจะไร้มารยาทเช่นนี้ ข้าเกรงว่ามือสังหารจะซ่อนยาพิษไว้ใต้ผ้าห่มขององค์รัชทายาท ข้าขอตรวจดูหน่อย ไม่ อย่านะ หรือว่าองค์รัชทายาทซ่อนอะไรเอาไว้ องค์รัชทายาทเพื่อความปลอดภัยของเจ้า โปรดให้ข้าช่วย ชุดนอนผู้ชาย ดีจัง พอใจหรือยัง อยากดูข้าให้ดู องค์รัชทายาทเป็นผู้ชายจริงๆหรือ ให้เจ้าดูแล้วพอใจหรือยัง ดูแล้วตาเจ้าคงไม่บอดใช่ไหม องค์ชาย ตอนนี้เจ้าบอกข้าได้หรือยังว่าเจ้ามาตำหนักข้าในยามวิกาลมีธุระอะไร ใส่เสื้อผ้าซะ เจ้า มู่หลงอยู่ เจ้ากล้าดียังไง อยู่ๆก็ให้ข้าถอดเสื้อผ้า ตอนนี้ก็มาสั่งให้ข้าสวมเสื้อผ้าอีก องค์รัชทายาท รีบหน่อย ไม่เช่นนั้น ไม่เช่นนั้นจะอะไร ไม่งั้นข้าจะช่วยเจ้าแต่งตัวเอง นี่มันก็ดึกแล้ว องค์ชายคิดจะทำอะไร ตามข้ามา ดีนะ ทุกคนต่างก็พักผ่อนในยามวิกาล ไม่เช่นนั้น ถ้าถูกคนอื่นเห็นว่าองค์ชายจับมือข้า ข้าจะอธิบายยังไงเล่า มู่หลงอยู่ ทำไมถึงได้จับแน่นขนาดนี้นะ นี่เขาจะพาข้าไปไหน ระวังตัวนะ พวกเราจะขึ้นไปด้านบน ฮะ วางข้าลงนะ ยังดีที่เขาไม่รู้ว่าข้ามีวิทยายุทธ องค์ชายเป็นธุระเรื่องงานแต่งให้ข้าตั้งหลายวัน ข้าตั้งใจเลือกหญิงสาวไว้ปรนนิบัติท่านตั้งหลายคน ข้าหวังว่าเจ้าจะพอใจนะ พอใจ พอใจมาก ความจริงข้าตั้งใจจะมาขอบใจเจ้า มู่หลงอยู่ซ่อนเหล้าไว้บนหลังคา เหล้าชั้นดี นี่เป็นเหล้าที่ข้าเอามาจากชายแดนตะวันตกเฉียงเหนือ องค์รัชทายาทลองดื่มดูสิ เหล้าหรือ จะดื่มดีไหม ได้ ข้าจะดื่ม เออ เจ้าดื่มเหล้าต่อจากไหที่ข้าดื่ม ทำไมข้าคิดไม่ได้เนี่ย นี่ก็เท่ากับว่าเจ้ากับข้าจูบกันทางอ้อมใช่ไหม <coughs> มู่หลงอยู่ เจ้าคนลามก ช้าๆหน่อย ไม่มีใครแย่งเจ้าดื่มหรอก ไม่จริงใจ เหล้านี้แรงมาก ข้าว่าเจ้ากินไหวหรือ ใครบอกว่าข้ากินไม่ไหว ข้ายังดื่มไม่พอเลย เผ็ดจัง ไม่อร่อยด้วย หรือว่า เจ้าอยากจะเมาในอ้อมกอดของข้าหรือ ข้าเมาแล้ว ข้าจะกลับตำหนักเอง คืนนี้พระจันทร์สวยมาก หรือว่าคืนนี้จะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น องค์ชายไปไกลๆจากข้าหน่อย องค์รัชทายาทไม่สนใจเรื่องที่จะเกิดขึ้นหรือ เรื่องอะไร ถ้าอยากรู้องค์รัชทายาทต้องกอดข้าแน่นๆ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะอยากให้ข้ากอดเขา มู่หลงอยู่ คนหน้าไม่อาย องค์รัชทายาท ข้าและเจ้าต่างก็เป็นผู้ชายกอดกันก็ไม่มีอะไรน่าอายใช่หรือไม่ เจ้าสิที่อาย อ๋อ ไม่อายหรือ งั้นก็พิสูจน์สิ กอดก็กอดสิ ใครกลัวกันล่ะ เห็นไหม พิสูจน์แล้วไง เจ้ามีเรื่องอะไรซ่อนอยู่กันแน่ องค์รัชทายาท ข้าได้ซ่อนศพของมือสังหารไว้ที่ที่หนึ่ง ที่ไหน ทำไมต้องทำแบบนี้ พลุสัญญาณ อยากรู้ไหม ไปดูกับข้าสิ ข้าก็สงสัยว่าเจ้าต้องทำอะไรกันแน่ แต่ข้าจะกอดองค์รัชทายาทเอาไว้อย่างนี้ต่อไป อะไรนะ องค์รัชทายาทชอบข้าหรือชอบเหล่าสาวงามล่ะ ในระหว่างการปะทะ ข้าเป็นผู้ชายนะ ปล่อยข้าลงเดี๋ยวนี้ ถ้าข้าไม่ต้องปกปิดความจริงที่ข้าเองก็ห่อได้ ข้าก็ยอมตามแทนที่จะกอดเขา มาถึงแล้ว มาทางนี้กับข้า อย่าส่งเสียงดัง ค่อยๆดู มีอะไรน่าดูกันแน่ ทำไมถึงมีคนสู้กันที่นี่ เอาศพคืนมาให้ข้า ฝันไปเถอะ ทำไมถึงเป็นชิงหลัว อีกฝ่ายเป็นคนขององค์ชาย แย่แล้ว นี่มันเป็นแผน ชิงหลัวตกอยู่ในอันตราย ข้าลองคิดหาวิธีให้มู่หลงอยู่ออกไป องค์ชาย ข้ากลัว ข้าอยากกลับ องค์ชายอย่าให้มีเรื่องเลยนะ กลับไปด้วยกันเถอะ มีข้าอยู่ตรงนี้ เจ้าจะกลัวอะไร องค์รัชทายาทกลัวขนาดนี้ เป็นเพราะไม่เคยเห็นหรือว่า องค์ชาย ถ้าท่านจับคนพวกนี้ได้แล้วจะฆ่าพวกเขาทั้งหมดไหม ฮะ ทำไมองค์รัชทายาทถึงได้เป็นห่วงว่าพวกมือสังหารจะเป็นหรือตายล่ะ องค์ชายล้อเล่นใช่ไหม ข้าเป็นห่วงมือสังหารก็เพราะอะไร ข้าเป็นห่วงความปลอดภัยขององค์ชาย อ๋อ ข้าทำให้องค์รัชทายาทเป็นห่วง ถือเป็นเกียรติของข้าจริงๆ องค์ชายทรงสำเร็จราชการแทนเพราะแทนฮ่องเต้ทรงเป็นคนสำคัญของแผ่นดิน ดังนั้นเจ้าต้องตายด้วยน้ำมือของข้า อีกอย่างองค์ชายบีบบังคับมือสังหารพวกนั้น พวกมันอาจจะหันกลับมากัดเอาก็ได้นะ หาเจอแล้ว รีบพาออกไปเร็ว ดีจัง ตอนนี้ก็ออกไปได้แล้ว ดูนี่ ลองชิมระเบิดของข้าหน่อย <coughs> ไม่นะ พวกมือสังหารหนีไปได้แล้ว องค์ชายศพถูกแย่งไปแล้วพะยะค่ะ หม่อมฉันทำงานไม่สำเร็จ หม่อมฉันสมควรได้รับโทษ ไม่เป็นไร ข้าตั้งใจให้พวกมันได้ศพไป มู่หลงอยู่คิดอะไรอยู่กันแน่ ทำไมท่านถึงทำเช่นนี้ ข้าทำทั้งหมดนี้เพื่อผู้หญิงคนนั้น ข้าเชื่อว่าผู้หญิงคนนั้นจะต้องกลับมา เอาศพไป องค์ชายคนนี้โง่จริงๆ เขาทำทุกวิถีทางเพื่อหาตัวข้า องค์ชาย เจ้าหาผู้หญิงคนนั้นเจอหรือยัง ยัง ข้าไม่มีทางจำนางผิดแน่นอน เย่อหยิ่งมากนัก เจ้าไม่เคยจำข้าได้ด้วยซ้ำ องค์ชาย ตอนที่มือสังหารหนีไปได้ เขาทำหยกอันหนึ่งหล่นไว้ หมาป่าเป็นเครื่องรางของประเทศซีฉิน ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนของประเทศซีฉิน เจ้าบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนของประเทศตงสู่ไม่ใช่หรือ ข้าถูกหลอก ข้าจะพลิกแผ่นดินซีฉินเพื่อหานาง วันต่อมา ตำหนักตะวันออก ชินหลัว เมื่อคืนเจ้าได้รับบาดเจ็บหรือไม่ หม่อมฉันไม่เป็นไรเพคะ ทรัพย์ที่ถูกองค์ชายเอาไป เราได้กลับคืนมาแล้ว หม่อมฉันทำตามที่พระองค์สั่ง ตั้งใจทิ้งหยกหมาป่าไว้ที่นั่น เมื่อวานข้ากับองค์ชายก็อยู่ที่นั่น เจ้าทำได้ดีมาก เจ้าออกไปเถอะ เพคะ ฮ่าฮ่าฮ่า มู่หลงยู เจ้าค่อยๆ หาไปนะ ยังไงก็หาไม่เจอหรอก น่าแปลก ทำไมเมื่อวานองค์รัชทายาทถึงอยู่กับองค์ชายได้